อ่า
ลึกมาหน่อยเจอแมว
อ่า
เข้าบ้านเขา
เจออะไร
มา
แต่ไม่ได้ผูกไว้หน้าบ้าน
ผูกไว้ตรงไหน
ผูกไว้ในลิ้นชัก
แน่
เมื่อคืนสั่งบัวลอยมาไอ้สัส
เอาเป็นไงพี่
เกือบห้าชั่วโมงยังไม่ถึงบ้าน
นี่เรื่องจริงเรื่องจริง
ส่งไม่ถูกกันเลย
ทำไมนะพ่อ
แม่งพาเข้าป่าเข้าดงเลย จี พี เอส อะไรของมึงเนี่ย
คือจะบอกว่าเมื่อวานเนี้ยคือ
ทำไมฮะ
นั่งกินข้าวเสร็จ
อ่า
พ่อกินบัวลอยป่ะเออดีเลยลูกก็สั่งบัวลอยมา
อืม
สั่งผ่านแก๊ป เสร็จปั๊บสั่งตอนประมาณสองทุ่ม
อืม
สองทุ่มบัวลอยปริญญาสองทุ่มเอ๊ะผ่านไปชั่วโมงพ่อนี่ไอสัตว์นี่เขาทำถึงไหนแล้วเนี่ย
อืม กำลังปั้นอยู่
ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งมันออกมาแล้ว
อ๋อ
สามทุ่มกันแล้วสี่ทุ่มกันแล้ว
เออ
พี่ครับหมู่บ้านพี่อยู่ตรงไหน
เนี่ยไอ้คนส่งบัวลอยยังไม่กลับเลยเนี่ย
อ่า
อยู่ไหน
ก็เมื่อคืนเคอร์ฟิวก็นอนอยู่เนี่ยเฮ้ยเก็บเลยโอ้โห
เฮ้ย
เจ้าที่แรงไง
ไม่ใช่มึงอะซุ่มซ่าม
คือจะบอกว่าวันนี้
ยืนเบียดอะไรนักหนาเนี่ย
วันนี้คุณรู้อยู่แล้วแขกรับเชิญคือใครแต่
ครับผม
คือคนเราเนี่ยนี่คุณดูเพลียๆนะ
อ่า
อะไรฮะ
คุณดูเพลียๆแล้วเนี่ย
เกียร์อ่อนแรงมาก
เพลียสิตีสองตีสามมึงก็โทรมาหากูทุกคืนเลยเนี่ย
โทรปรึกษามุกกัน
ปรึกษาไหนอ่ะคุณ สิบห้าเนี่ยปลดล็อกแล้วเอาแล้วยังไงคุณตั๊ก
รับงานกันแล้ว
โอ้โหคุณหมอนวดเนี่ยผมแม่งผมดิวไว้หลายที่เลย
หมอนวดแผนโบราณ
ไม่ใช่ไม่ใช่คุยกันเรื่องงานอะไรอย่างนี้ครับผม
เออเออเออจับเส้นอมกระสวย
เพลีย
นี่ก็เพลียเดินตามหาคนส่งบัวลอยแล้วคืนเลย
มันเพลียๆทำไงอ่ะ
อ้าวนี่ไงผมมีสิ่งดีมาให้คุณเพลียครับ
ครับผม
อ่า
อะไร
จะเต้นทำไมอ่ะ
ไม่ได้เต้นคอกูไม่ดี
อ๋ออยู่ๆนี่นึกว่าจะเต้น
เออ
เออ
นึกว่าคนอินเดียมาร่วมรายการด้วย
เออ
เออ
ขอดูดิดูดิ
อะไรวะ
นี่อีนี่อะไรอีนี่อะไร
ยืนใกล้มือยังกล้าอำอีกนะ
นี่ครับกาแฟนี่คือกาแฟสมุนไพรหมอเสงนะฮะสรรพคุณครับ
ยังไง
ช่วยบำรุงร่างกาย ช่วยบำรุงร่างกายนะครับเนื่องจากผสมสมุนไพรเก้าชนิด
โอ้โห
อ่า
ลงไปในกาแฟกระป๋องนี้นะฮะทานแล้วสดชื่น
ครับ
อือฮึ
กระชุ่มกระชวยหายเพลียรู้สึกว่ามันจะกระปี้กระเป๋าและทำให้ร่างกายแข็งแรงผิวพรรณดีสำหรับคนที่ชอบดื่มแอลกอฮอล์
อ่าใช่
อ๋อ
คนที่ชอบดื่มแอลกอฮอล์ผม
ครับผม
อืม
บอกเลยพอคุณเช้าเดี๋ยวคุณจะแห้ง
อันนี้ต้องดื่มเยอะๆเลยโอ้โหตั้งแต่มีโควิดโอ้โหกินเจลล้างมือไปทุกวันเลยเนี่ย
ใช่
ไม่คนแอลกอฮอล์
ไอพี่อะไรอะไรอะไร
เอ้ยขอโทษ
ใช่
หยอกหยอกเล่นรู้เลย
เออ
เดี๋ยวนะ
นึกว่าจะเอา
สภาพอย่างนี้พี่จะทำทำทำได้ลงมือเหรอ
กูชอบตบคนทุกกลภาพ
นะฮะ
อาจารย์เก่งกับผมดีกว่า
คือจะบอกว่าทำให้กระชุ่มกระชวยและผิวพรรณดีกระปี้กระเป๋ากระฉับกระเฉงนะครับ
อ่า
ครับ
ผม
น่ะ
สำหรับคนที่ดื่มแอลกอฮอล์นะฮะแล้วมีอาการแห้งตื่นเช้ามาคุณดื่มกาแฟหนึ่งกระป๋องไม่ว่าจะเป็นร้อนหรือเย็นจะหายแห้งทันทีครับ
อืม อืม ครับผม
จะหายแห้งทันที
อืม
นี่ตาเดี๋ยวนี้ดูนี่ดูนี่ดูนี่นี่
โอเค
อันนี้แบบว่าสำเร็จรูป
ดู
อืม
โอเคโอ้โห
โอ้ไม่เผื่อแผ่ใครเลย
แห้งไงวะแห้งไง
เนี่ย แต่ดื่มแล้วก็สดชื่นจริงๆเลยนะ
อ่า
ครับผม ยังไม่ได้ชง
เอายัง
ยังไม่ได้ชง
เห็นไหมมันเป็นมันเป็นสมุนไพรครับพี่น้อง
เออเออฮะ
นะฮะสนใจนะคุณคอเซ็นเตอร์โทรไปถามรายละเอียด
ได้เลย
ครับ
ที่กาแฟสมุนไพรหมอเสงนะศูนย์
อ่า
สอง
อืม
ห้า หนึ่ง หก สี่สี่
อืม
แปด แปดหรือไปติดตามที่เพจหมอเสงได้เลย
ครับ อ่าเบอร์เบอร์อยู่ข้างบนนู้น
พี่นุ้ยพี่ก็
เบอร์อยู่ข้างล่าง
เบอร์ไม่ใช่ตุ๊กแก
นี่ไงขึ้นตามเบอร์ให้นี่สั่งได้
นะฮะแล้วกินกาแฟป่ะ
กินสิ
กินร้อนหรือเย็น
ผมชอบเย็นเย็น
เย็นเย็น
เย็นๆนี่
อ่าพ่อกินกาแฟป่ะ
นี่เลย
เออ
แล้วนี่คือพี่นุ้ยคือพี่นุ้ยกินร้อนหรือเย็น
กินร้อน
อ๋อ เหมือนเขาบอกไงกินร้อน
ใช่กินร้อนก็ได้ อ่า
กินร้อนช้อนกะ
กินช้อนกินช้อนร้อนกลางล้างมือ
ช้อนกลาง
แค่อ่ะ
หนุ้ยกินร้อนช้อนกลาง
มันใช่เหรอ อ่าใส่ถุงยางตีหม้อ
อ่า อุ้ยเกี่ยวเลย
ไปตีหม้อไอ้ชอบไหมล่ะหูผึ่งนะ
ดีดทันทีเลยเนี่ย
อ่า
กินร้อนก็มีเหรอ
มีครับผม
อืม
มีฮะขอบคุณนะครับขอบคุณพี่เล็กมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
นะครับผม นี่ร้อนๆของเรามีด้วย
อันนี้แบบ
พ่อปกติกินกาแฟนี่
อ่าก็คือ
แต่ว่าพี่นุ้ยคือคือกินหวานหรือกินอะไรไหม
ได้เลยเอาที่เขาผสมมาอยู่แล้วเนี่ย
ได้นะโอเค
นี่ผมไม่รู้ว่าเขามีกาแฟด้วยเนี่ยผมก็เป็น
สำเร็จรูป
เออ
ใช่นี่
อืม
ปั๊บเท
แฟนประจำของหมอเสงนะ
จริงป่ะ
เหรอฮะ
ผมเนี่ยก็ได้ว่านชักมดลูกมาไง
เป็นไงฮะ
เมียกินไม่หมดเลยเราไปกินข้าว
อ่
เออ
ที่ผมชักทั้งเดือนเลยอะ
า อ่า
เดี๋ยวชงร้อนๆเลยไปนี่นี่ชงร้อนๆชงร้อนๆอ่า
ใช่ อ่า
ไอ้เลว
เออ
นี่
จริงชัก
คนคน
นี่ คนหน่อยดูนี่ดูนี่ดูนี่เข้มข้นไหมเข้มข้นไหมดูนี่
อ่า
เห็นไหมเพราะเขามีสมุนไพรครับอ่า
ตาหมอเสงนะครับ
แต่ปกติพ่อนี่พี่นุ้ย
อ่า นี่
อ่าคนนิดหนึ่งคนนิดหนึ่ง
ร้อนๆโอ้
ปกติชอบกินกาแฟพี่พี่เบิร์ดกินกาแฟแบบ
อ่า
ก็ใช่ไงนุ้ยชนชนอ่ะนุ้ยอ่า
อ่า
ปั๊บเข้าให้
อ่า พ่อกาแฟเนี่ยกาแฟเนี่ยมันชอบแบบไหนรูปร่าง
อ๋อ
แล้วกระป๋องเย็นไหม
โอ้ก็เฉียบเลยอ่ะควรมีติดตู้เย็นประจำบ้านไว้เลย
อ่า
รสชาติดีมาก
โอเคไหม
เข้มข้นมากเข้มข้นได้กลิ่นสมุนไพรด้วย
อ่า ถูกต้อง
นี่
ชอบแบบไหนนะ
หวานหอมอร่อย
สั่งได้เลยนี่ไงก็บอกแล้วมีทั้งทีนวันทั้งปรุงสำเร็จ
อ่า
อ่าหมอเสง
นะครับ หรือว่าสำหรับคนที่เลี้ยงปลาคาร์ฟ ฟูเมสโคยฟาร์มนะฮะจำหน่ายปลาคาร์ฟนำเข้าจากญี่ปุ่น